โอ้ ช่องไอ้แท้ ช่องไอ้ลิ มาสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมายามบังลั่นเนาะ เป็น ไม้เฮาใส่ตามน้อง ตามบอลหญ้าหกนี่พี่น้อง อะ มายามบังลั่นบังแรกพี่น้อง มีแต่มีโตอยู่บ่ โอ้ บังแรกก็บ่ถึกแล้ว โอ้ยสองพี่น้องมีแต่ว่าฮะ มีพี่น้องมี ไอ้บอดีเดี๋ยวนี่เสียงวะ นี่ มีแต้มอยู่พี่น้องตัวนี้ อาจจะใหญ่เติบอยู่ คือใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาถอดทั้งเทียงเนาะเพราะว่าบ่ได้ถือยังมาใส่เลย เดี๋ยวใส่ใส่อันน่ะบ่ได้ถือลงมา มาฝั่งที่สามบัดนี้ สิมานบ่ตัวนี้บักไงเด้พี่น้องเอ้ย คืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหี่ยวบางนี่บ่ถึก พี่พี่น้อง ฮะตัวนี้มีแต้มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่ นี่หูนี่ ตีตีตีอยู่นะ โอ้ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย นี่ ใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบ นี่บังที่สี่กะ มีแต้มพี่น้องพอดีได้สองแต้มแล้วนี่ สองแต้มแล้วพี่น้องแต่ว่าสิพาพี่น้องมาถอดเครื่องเทียง มาลุ้นบังที่ห้าบังที่ห้า บังที่ห้าก็ใกล้ๆกันนี่แหละ มาลุ้นบังที่หาน้ำกันพี่น้อง สิมานบ่ นี่ มีตัวอยู่พี่น้อง นี่ฟังเสียงนี่ โอ้ นักคึกพี่น้องเอ้ย จะมาสองตัวจังนี่ บตีงเลยนี่สั่นนี่ นี่ เขาจับนี่นะคึกนี่นี่เห็นหางเห็นไหมนี่ นี่ สั่นนี่บตีงเลยพี่น้อง ตัวใช้สองตัวแล้วตัวนี้เด้อ ไป นักนักนักตัวนี้พี่น้องยันเป็นสองตัวอยู่นี่ เขาติเขาย่อชันในนี่บตีงเลย ตีงเลยหนึ่ง ไปเดี๋ยวมาถอดน้ำกันสักเสียงไปเบิ้ง ไปเดินน้ำกันว่า สองตัวอยู่ดีบ่ มา บังที่หกพี่น้อง หลัง น้องใหม่ตัวนี้ โอ้ นักก็คือพี่น้องเอ้ย เออน้ำมันท่านออกแต่ไม่มีแต้มอยู่ นี่ มีแต้มอยู่วะ ลองก่อนนะ บ่ถือก ฟังเสียงเงาแต่ไม่ก็ถือกพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง มีสามบังแถวนี้ แล้วก็อีกบังหนึ่งแม่นเขาใส่อยู่เทิง แถวเทียงคือเก่าแต่ว่า ใส่อยู่น้องไง มามาโหลดน้ำกันพี่น้องมานี่ บังนี่เป็นบังที่เจ็ดพี่น้อง อ้าว สิมานให้บ่มานให้นี่เด้อ เดี๋ยวสั่นมันก่อนพี่น้อง เออ คืออยู่พี่น้องตัวนี้ มีแต้มอยู่วะ เบิ่งขึ้นน้ำมีแต่น้ำบ่เพียง อืมแห้ว <laughs> แห้วพี่น้องเอ้ย มารุ่นบังที่แปดพี่น้อง น้องเดียวกันนี่แหละนี่ห้องมันจะยาวไป ยาวแต่พอ ยาวขึ้นมาพี่ โอ้ แต่ว่าแท่นี้เราดำเราดำหน้าใส่ แท่นี้สิเป็นหญ้า บ่หญ้าละลายไปนี่เป็นตามีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีเมื่อกี้นี่สองหลังเลยบ่ถึก เอ้า มาหลุดกันละบางหลังนี่พี่น้อง เฮ้ย คือในพี่น้องนี่เห็นบ่หางนี่ ตัวนี้บ่พลาดพี่น้อง เห็นบ่เห็นฟังเสียงนี่เห็นบ่ นะ เอ้ยมันแหละพี่น้อง ถึกๆหลังนี่ มาเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้องโอ้ย มีจะเข่าอยู่บ่ มีแต่มีเบอร์อยู่บ่ โอ้ยเหี่ยวพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายเหี่ยว สบายดีพี่น้องไหม สบายดีพี่น้องเออ มายามมังลั่น เดี๋ยวฉันจะมาถอเบิ่งมังลั่นพี่น้อง เราเฉยจักแต้ม คือว่าถืออยู่ชีบังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่มีสี่บังพี่น้องถือมาถือมาหายปลาไป เอามาสองอันสามอันนะถือมาพี่ ถือมาอีก ถือมาอีกตัวนี้พร้อมตัวนี้พร้อมบอกตัวนี้เออตัวนั้น จับมาอีกถือมา เออ เดี๋ยวสิถอกพี่น้องเบิ่งบริแปลนนี่พี่น้องเอ้ย มาหล่นบางแรกพี่น้อง
จับจะใส่เลยบัดนี้
นี่ใช่ยังไง โอ้
โอ้ย
ใหญ่เต๋อพี่น้อง
ตัวตัวใหญ่เลย
นี่ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ถืออยู่มองได้เลย
พายก็ให้นี่ พายก็ให้ถึกสามสามบัง
อืม
พายไต่บังหนึ่ง มารุ่นนี้พี่น้อง นี่ จะรุ่นนี้ <laughs> ตัวนี้ก็ลดลงลดตัวนั้นหน่อยนึงเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง ลดตัวเมื่อกี้หน่อยหนึ่งก็ลดบหลาย ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ บางนี่สองตัวไปจากบางนี่ นักนี่ คำบอกสองกับเป็นใหญ่แห้งนะ ถอดขนซะ
อืมอืม
สองไอ้แท้ สองไอ้ลี สอง สองโตสองโตตัวใหญ่ตาย
ว่า มันตายเหรอวะ
ตัวนี้ตาย
อืม
ตายตัวหนึ่งสำคัญเลยเนาะ
อืม
ตัวตายง่ายกว่าป่ะ
ครับ
โยบักนี่หน่อยสั่นหนึ่ง
อืมประมาณกัน คือตัวตายไงอยู่นั่น
อืม นี่พี่น้องตัวตายใหญ่เลยหน่อยหนึ่ง สองแต้มตัวนี้ โอ้มันแล้วตัวนี้ยังน้อยนะตัวนี้ เบาๆอ่ะ พวกกับบ่น้อยเนาะ บ่น้อยบ่น้อย ยังไงอยู่ โอ้ยผู้ไอก็ได้ <laughs> ลูกชายกับไข่บ่สำบาย นี่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ผืนทองต่างๆลายต่างๆชีมดำเนาะ แต้มมาหาบ่หาแต้มเนาะ พอดีหาแต้มพี่น้องเลย นี่ หาแต้ม เอาไปกินตัวตาย ให้พ่อไปกินหน้าตัวนึง ไปเมื่อพี่น้องมานี่ โอ้